กำลังจะไปสีลมนะคะ อยู่บนแท็กซี่กำลังจะไปลาดพร้าวลงใต้ดินนะคะ นี่ก็คุณลุงขับแท็กซี่อ่าแล้วก็มีใครคะ พี่ทามค่ะนัทจ้า แล้วก็อีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
อีกคนชื่ออะไรนะ
น้องเกอร์
อ่าน้องเก้ค่ะ
แฟนสเต็กแฟนสเต็ก
อันนั้นแฟนสเต็ก พี่สเต็ก อืม ไปไงจะไปไหนต่อจ๊ะสองคนสองคนนี้จะไปไหนต่อ
เอาไปเฟซก่อน
อันน่ะไปหาใครจ๊ะอ่ะพี่สเต็กหรือใคร
เจอกัน ไม่รู้อันนี้อันนี้เคลียร์เลยเรื่องครอบครัวเราไม่เกี่ยว
อ่าแล้วเรื่องเรื่องนี้นักขอไม่ยุ่งอ่ะ
ใช่แล้ว
แล้วพี่ตามไปไหนลูก
กลับไปกินนมนอนที่บ้าน
อันแน่เพิ่งจะมาวันนี้วันที่สามเพิ่งจะมาอย่าให้บ่นบ่นแล้วยาว
สมาธิ ไปกินนมโค กลับไปกินนมโคไปนั่งสวดมนต์
อันแน่
ที่บ้าน
สมมติ ดูคุณลุงเขา happy มากจ้ามีพวกเราอยู่บนรถอันเลิศจ้า
เมื่อกี้เมาฟีแต่ว่า
ลุงบอกกับการ
เมาฟีกี่รู้ไม่ควรไปไหม
ลุง ลุงบอกป่าบอกลุงว่าลุงคะลุงขอเปิดไฟได้ไหมคะเขาบอกว่า เออนานไหม นานไหม
ใช่เลยอ่ะ
นานไหมเปิดด้านหน้าให้ด้านหลังไม่เปิดแต่เปิดให้ละ ไปอีกทีนึงอีกทีนึงอันน่ะแฟนใครวะ
ไม่ตกแกล้งเนาะ หลอกแล้วอุ้ยปีศาจสเต็กเลย
โอ๊ยตายละ ชอบใส่หมวกเหมือนกันด้วยอ่ะ พี่ลาอามคืออะไร
เอออะไรเนี่ย
ไหนพูดนี่ขอสามคำนี่มาวันสุดท้ายขอแบบกางเกงยีนคืออะไร
กันหนาว
เล่นเล่นเล่นสงกรานต์ใส่ใส่เกงยีนอ้าวนางเพิ่งกลับมากันนะเราเข้าใจนางนะ นั่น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 ขาดเท่จ้าเท่ไปไหนลูก
มาแล้วจ้า แล้วมัน
เออพี่ใหม่ช้าไง
จ้า
นี่เอาชิวๆให้ดูชิวอันนั้นนะไปละไป
นางเต็มสุดอีกเซ็กซี่นะจ๊ะคุณ
หน้าหน้าเต็มนะหน้าเต็มนะแต่อย่าอย่าเจน้ำนะ
ช่วยบอกเวลาด้วยช่วยบอกเวลาด้วยครับขึ้นกี่โมง
ตอนแรกบอกว่าจะออกสองทุ่ม
นี่กี่โมงคะ
ตอนนี้สี่ทุ่มสี่สิบเท่าไหร่คุณลุง
สี่ทุ่มสี่ทุ่มสาม
สี่ทุ่มสิบสามจ้าทุกคนต้องรอปีใหม่ตลอดเลยทุกงานจ้าไปแล้วบ๊ายบายพอจุ๊บ จุ๊บ พี่ดานจุ๊บเร็ว แฟนมันจะเต็กเฮ้ยเอ้ย
เป็นชู อันนี้เป็นชู
อันไหนชิวเดี๋ยวพี่จะเต็กไปจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บไม่เอาลิ้นไม่เล่นลิ้นดิ ลีลาไม่เด็ดไม่ใช่ อาจจะไม่สวยไม่หล่อแต่ลีลาเป็นไงพี่ดาว
แต่ลิ้นรัวมาก
ลิ้นเลย ไปแล้ววันนี้มาอีกกลุ่มหนึ่งเมื่อวานกลุ่มแถวบ้านบางกะปิ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทที่แบบเฮฮาไปไหนได้กันอะไรอย่างงี้โอเคเอาละบายจุ๊บ กลับเช้าทุกวันเลยวันนี้เราจะกลับกี่โมงเดี๋ยว
เจ็ดโมงเช้า
เมื่อวานก็เจ็ดโมงเช้า กลับเช้าเสร็จ
วันนี้เรามีหลายต่องานอีเวนต์หลาย
ใช่พรุ่งนี้มีวันไหลแล้วก็อยากไปพัทยาด้วยถ้าใครอยู่พัทยาเออถ้ามีสถานที่พักให้ฟรีก็เดี๋ยวจะไปนะจ๊ะ
ต่อ
ติดต่อมาจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไลน์ให้นะโอเคโอเคมาจุ๊บ